เก้าสิบ นาทีครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ่า พี่เบิร์ด
โค้ชเบิร์ด
พี่เบิร์ดชื่นชมก็แนวอ่าการเล่นเกมรับของแมนยูมาก
ชื่นชมมากคือ
เป็นไงพี่วันนี้เป็นดูรายละเอียดแล้วนู่นนี่นั่น
เสียบอลจากหน้าลายของ ฝั่ง แมนซิตี้เนี่ยแล้วเวลาเกมสวนของแมนซิตี้เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยหูลงมาเร็วมาก
อืม
ลงมาจากรับเนี่ยเร็ว
ครับ
ลายการเล่นแป๊บเดียวไม่สี่ห้าวิเนี่ยเร็วละ
อือฮึ
เร็วมากแล้วก็แป๊บเดียว compact ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นทีมที่เล่นแมนยูคือหมายความว่าเวลาเขาต่อเนื่องคือคุณต้องต่อเนื่องช็อตไปเรื่อยจนถึงเส้นหลังหรือ
อ่า
cut back อะไรเงี้ยหรือหาจังหวะจบอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปแล้วไปเบรกปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเกมแบบนี้ที่เห็นนะคือคือแมนยูต้องชื่นชมเกมรับ
อืม อ่าใช่
compact มากแล้วก็ลายการยืนซึ่งโอเคมากคือตอนนี้เกมรับอัลโมริมแล้วค่อนข้างมีประสิทธิภาพเยอะ
อืม
เยอะมากกว่า ฉะนั้นบอลอาจจะทรงเป็นเสมอแล้วก็เสมอได้เยอะกว่าเยอะกว่าชนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะเห็นถ้าซื้อเกมรุกอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าการสร้างสร้างสรรค์โอกาสในการทำเกมรุกก็ดีแต่จังหวะสุดท้ายไม่เด็ดขาดไม่เด็ดขาดนะฮะไม่เด็ดขาดทั้งที่วันนี้วันนี้ก็มีบางลูกที่เปิดไปเนี่ยมันควรจะต้องมันมันควรจะต้องแบบปุ้งฟุตบอลหรือ
อืม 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 มี ปุ้ง
contact ฟุตบอลเข้าสู่บล็อกสิบแปดเข้าไปในเข้าไปในประตู
อ่า ครับครับ
อย่างเงี้ยหรือแบบประตูเซฟอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่เกิดขึ้นตรงนั้นแต่ถ้าเรามองภาพฟุตบอลภาษาชาวชาวชาวบ้านชาวบ้านนะโอกาสมันชัดเจนกว่าครึ่งแรกอ่ะมันมันจะจะอยู่
ครับ
ครับ
อืม
แต่การแต่การจังหวะสุดท้ายสัมผัสบอลอ่ะมันไม่มันไม่ตรงกรอบอ่ะ
อืม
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 แค่นั้นเองใช่
อืมอืม
อืมอืม